ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ จะทำให้เพื่อนของผมมีอาการย่ำแย่ถึงทุกวันเนี้ย แล้วไงเพราะพวกเธอบอกเลิกคบนั่นแหละ
คนเนี้ยเขาเคยเป็นรองหัวหน้ากิ๊กคลับรุ่นที่ห้า
พี่แจ็คช่วยให้คำปรึกษาวิธีมีกิ๊กได้
ตอนเรียนอะนะ มีกิ๊กทั้งหมด สามสิบสองคน สับรางแทบไม่ไหว
เรามารู้ภายหลังอ่ะไอ้ที่พี่แจ็คเล่าให้ฟังอ่ะผิดเพี้ยนไปจากความจริงค่อนข้างเยอะ
ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะ แต่แม่งโคตรเยอะเลย
ก็ยังดีที่รอดมาได้ เฮ้ย
เรารักเธอ
จะบ้าเหรอ
ไม่ได้บ้า รักจริงๆ
พี่เคยมากินร้านนี้หรือเปล่า ก่อนสั่งอาหารน่ะต้องเอาขอบเมนูขึ้นมาดม
เฮ้ย ขอเมนูหน่อยครับ เฮ้ย โคตรหอมเลยว่ะ